ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้เปิดตัวด้วย กล้วยไม้ของอัปเดตประจำสัปดาห์ตัวนี้ครับเป็นเอื้องสายล่องแร่งนะครับสวยงามมากๆเลี้ยงได้งามจริงๆนะครับ ก็เป็นสวน ที่ ปลูกกล้วยไม้แล้วแหม ไม่อยากจะบอกนะเลยนะครับว่า เขา ดูแลได้อย่าง เรียบร้อย นะครับแล้วก็ ดูทรงต้น มันทิ้งระยะ ถ้าหากว่า ออกดอกนะ มันจะสวยงามมากเลยนะเจ้าตัวเอื้องสายล่องแร่งเนี่ยครับ ก็ตัวต่อไปครับ ก็เป็นเอื้องสายเหมือนกันแต่เป็นเอื้องคลั่งนะครับเอื้องคลั่งนี่ก็ดอกเขาก็จะสีม่วงๆนะครับ แล้วก็เป็น กล้วยไม้อีกตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบและหลงไหลมีกลิ่นหอมนะครับ ตรงนี้เขาเลี้ยงได้ลำนี่แหม่ ใบนี่ บึกบักนะสวยงามจริงๆนะครับ ก็ ปีนี้ครับได้เห็นดอกแน่ๆนะครับเอื้องข้าง ก็ไปชมกล้วยไม้มาหลายที่นะครับ โปรโมทให้สวนก็หลายแห่งนะครับ มีสวนนี้แหละครับที่ว่า เอื้องข้างเข้าตามิสเตอร์ชลมากๆนะครับก็เลยนำมา เป็นสื่อกลางนะครับช่วยชาวสวนนะครับ นำมาจำหน่าย เอาละครับ ทีนี้ก็มาดู กล้วยไม้ช้างครับ มีหลายๆท่านสอบถามมิสเตอร์ชลมานะครับว่ามีช้างแนวเกาะตอไหมนี่ครับตัวนี้นะครับ เป็นช้างที่ ให้ดอกครั้งแรกนะครับ ปีนี้ได้เห็นดอกช่อแรกนะครับอาจจะยังไม่ดกเท่าไหร่นะครับบางต้นก็แทงช่อเดียว บางต้นก็มีสองช่อก็มีนะครับแต่ว่าเป็นไซส์ เรียกว่ากำลัง ถ้าเป็นคนก็ วัยกระเตาะแหละครับ กำลังเพิ่งจะเริ่มหัดมีดอก อะไรประมาณนั้นนะครับแต่สวยครับสวยงามมากๆนะครับซื้อหาไปปลูกเลี้ยงกันราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ ต้นหนึ่งตอหนึ่งนี่ก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อย สี่สิบบาทนะครับ ก็ถือว่า ราคาอย่างนี้ย่อมเยานะครับ นำไปปลูกไปเลี้ยงกันเป็นช้างลุ้นนะครับ เอาละครับทีนี้มาดูไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับเป็นช้างที่ไซส์ฟุตขึ้นประมาณฟุตกว่าๆแหละครับ ก็เรียกว่าสเปคนี่ก็คือเกาะตอไม้นะครับบางท่าน ไม่ชอบเลี้ยงในกระถางพลาสติกก็แนะนำเป็น ช้างเบอร์นี้นะครับเป็นช้างลุ้นนะครับก็เรียกว่า ซื้อไปก็ไปลุ้นดอกกันเอาเองนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับเป็นรองเท้านารี เหลืองกระบี่นะครับ ซึ่งเลี้ยงได้งามจริงๆนะครับดูใบดู ความสมบูรณ์ของเขานี่ถือว่า แบะเขาเลี้ยง และดูแลได้อย่าง มืออาชีพเลยครับ เป็นไม้อยู่ในกระถางปูนนะครับ ก็น้ำหนักนี่ก็ ประมาณตกตกมิตรชนคำนวณดูแล้วนี่ก็ประมาณเกือบเกือบ สามสี่ โลเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้ามีการซื้อขายหรือจัดส่งไปนี่ก็รบกวนนะครับทางผู้ซื้อนะครับ ช่วยเคลียร์ค่า ขนส่งให้หน่อยนะครับ เอาละครับ สิงโตร่มแดงครับช่วงนี้ออกดอกพึบพลับนะครับหนึ่งกอนี่ โอ้มันดกจริงๆออกกันแบบสวยงามนะครับ ก็ดูครับมิตรชลพยายามจะ ถ่ายให้เห็นเห็นว่ามันดกจริงๆนะครับสวยงามมากๆนะครับไม้เบอร์นี้มิตรชลก็แอบชื่นชอบและหลงไหลอยู่เหมือนกันสิงโตร่มแดงนะครับ ก็สนนราคาก็อยู่ที่ ถ้าเป็นสเปคนี้นะครับขนาด สวยๆแบบนี้เลย ก็สองร้อยบาทนะครับเป็นไม้กอใหญ่นะครับ ก็จัดไปครับ ส่วนตัวนี้ครับตุ๊กตาเลิมระบำนะครับ ตระกูลออนซิเดียมนะครับ ก็ต้นสวยๆเลยนะครับนี่แบบนี้เลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ตัวที่ สีสันสวยงามนะครับแล้วก็ออกดอกนี่แบบ เวลาเขาออกนี่มันดูแบบพลิ้วสวยงามนะครับ ก็ตัวนี้ครับ เมมสเตทนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้ที่ ขอบอกขอกระซิบบอกนะครับไม้แคทริยาสามเบอร์ต่อไปนี้นะครับเป็นแคทริยากอใหญ่นะครับ ซึ่ง เอาไปผ่าแบ่งลำได้นะครับ ก็ถือว่า เป็น แคทริยานะครับตัวนี้ครับ มีกลิ่นหอมซะด้วยนะครับ ก็ออกสีโทนชมพูม่วงนะครับ ก็ดอกออกดอกเก่งอยู่นะครับเป็นไม้กอเหมือนกันนะครับ มิตรชลครับเวลาจะจำหน่ายไม้เนี่ยก็ต้องบอกกันชัดเจนว่าไม้ลักษณะยังไงนะครับกอหนึ่งก็จะหกเจ็ดลำแบบนี้แหละครับ นะบางกออาจจะมีลำมากกว่านี้ก็ต้องแล้วแต่จังหวะโอกาสนะครับ ส่วนตัวนี้ครับแอนนาครับ เรา เรียกว่า จัดคัด กล้วยไม้แคทริยาที่ ให้ดอกและกองงามๆมาให้ชมกันแล้วก็จำหน่ายด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ครับช้างเบอร์นี้เป็นช้างเกรด A นะครับซึ่งตรงต้นตรงดอกนี่ คัดไว้แล้วนะครับก็ เป็นช้างที่ มิตรชลเคยทำคลิปไปเมื่อไม่กี่วันนี้ฮะ ก็ซื้อหาสั่งซื้อหาเข้ามานี่ก็ เรียกว่า มิตรชนก็ต้องมาคัดให้อีกทีนะฮะ เพราะว่าสีสันวันนี้นะช้างที่จำหน่ายวันนี้ส่วนใหญ่เป็นช้างลุ้นนะครับ ก็เลี้ยงรวมไว้แล้วก็ไม่รู้มันเป็นช้างอะไร อ้าวละครับ ทีนี้ ตัวนี้ครับพญาไร้ใบ นะครับ ก็อดที่จะเอามา ลงซ้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่า พอมิสเตอร์ชลทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพญาไร้ใบนี่ ความต้องการสูงริบลิ่วเลยครับ ขายดิบขายดีนะครับ เหลืออีกก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ ใกล้จะหมดละ ตัว นี้นะครับ เป็นพญาไร้ใบที่มีถิ่นแถวๆเมืองกาญจนบุรีนะครับ เอาละครับ ตัวนี้ครับเป็นกล้วยไม้ที่ ถ้าคนที่ปลูกเลี้ยงใหม่ๆนะครับ แล้วไม่มีกำลังใจมิตรชนขอแนะนำกล้วยไม้ตัวนี้ครับ ทั้งมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เขาให้ดอก เรียกว่าทุกกาบใบก็ว่าได้ แทงแบบ ไม่ขาดสายแล้วครับ ตลอดทั้งหนึ่งปีนะครับ มิตรชล ทำคลิปเนี่ย มาทีไรก็เห็นเขาออกดอกอยู่ตลอดเวลานะครับ หลุยส์ชินลี่ครับ เอาละครับ ทีนี้ก็เป็นอีกตัวนี้ครับ เป็นไม้หอมในตำนานครับ มิมิปาเมอร์นะครับ มิตรชลยืนถ่ายภาพตรงนี้นะครับ ขอบอกว่า ความหอมเนี่ยนะครับ มันหอมจริงๆ หอมฟุ้งเลยแหละครับ ก็ หาตัวจับยากครับ ตัวนี้หอมไม่เป็นเวลาเวลา บางตัวหอมเป็นเวลานะครับ ไม้ที่มิตรชลนำเสนอ ครับ เอาละครับ ตัวนี้ครับเข็มแสด ก็ดูแล้วต้นเขาจะใหญ่สักหน่อยนะครับ เพราะ ก็ได้รับการยืนยันจาก ทางเจ้าของสวนนะครับ ว่าเขายืนยันว่าเป็นไม้ป่าพันธุ์แท้นะครับ แต่มาจากแถวๆ ประเทศ มาเลเซียนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ในสายตามิตรชนเนี่ย มาดูครั้งแรกก็จะค้านๆกับความรู้สึกหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นเข็มแสดพันธุ์แท้ๆเนี่ยนะครับ มันต้นมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้ แต่โอเค แท้ก็แท้นะครับ อย่ามาเถียงกัน มาดูตัวต่อไปกันเลยครับ เป็นเอื้องแปรงสีฟัน อาจจะเป็นไม้ที่ขนาดไซส์สูงใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ปลูกเลี้ยงได้งามมากๆ เริ่มให้ดอกสวยงามนะครับ ยังไม่บาน นะ ค่อยๆทยอยบานกันอยู่ช่วงนี้ เป็นแปรงสีฟันสีชมพูนะครับ ก็ลำต้นนี่ถ้าหากว่าสั่งซื้อเข้ามานี่ ก็อาจจะต้องมีบวกค่าขนส่งนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าต้นเขายาวเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็เป็นแปรงสีฟันเผือกครับ อ่า ตัวนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับ ที่ปลูกเลี้ยงไว้เนี่ย ก็เป็นกระถางสี่นิ้วนะครับ มาช้าไปหน่อยครับวันนี้ เอ่อดอกเขาร่วงโรยหมดแล้วนะครับก็พอจะรู้นะครับว่าเป็นเอื้องแปรงสีฟันเผือกนะครับ ก็อยู่ในสเปคแบบนี้เลย เอาละครับไม้ตัวนี้ครับเป็นไม้ที่โด่งดังในตำนานเช่นเดียวกันครับ King of Taiwan ครับ ดูเขาเวลาเขาออกดอกสมบูรณ์สมบูรณ์เห็นไหมครับสีสันนี่แบบได้ใจจริงๆ ก็เป็นไม้ตัวครับที่ผู้คนสนใจนะครับ ถือว่า มีให้เลือกสองสเปคนะครับ ก็คือสเปค สองร้อยกับสเปคหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไอ้ที่ว่าสเปคสองร้อยนี่ก็คือเป็นไม้กอใหญ่แบบนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ตามสภาพครับ อาจจะเป็นไม้ตัดลำไม้แบ่งลำเอาแล้วครับ ตัวนี้ครับเป็น โปโป้นะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นแวนด้าใบกลมนะครับ ก็เป็น พูดง่ายๆครับเป็น เอ่อเทเรสเผือกนะครับ หรือว่าเอื้องโมกเผือกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูครับเวลาเขาออกดอก แหมมันพรึบพรับ ยิ่งถ้าเขาบอกว่าถ้าอยู่กลางแดดด้วยนะ มันออกดอกเยอะยิ่งกว่านี้เข้าไปอีกนะครับโปโป้ครับ อ่ะปิดท้ายด้วย เอ่อไม้ไม้ อีกแนวนึงนะเป็นไม้กระถาง เอ่อ เป็นหน้าวัวนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆครับ ชาวสวนก็บอกว่าอ่ะ แนะนำว่าเป็นหน้าวัวที่ออกดอกเก่งนะครับแล้วก็ ชื่อของเขานะครับบัญชาออเรนจ์นะครับ ลุงบัญชาแกก็เล่าให้ฟังว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแกทำไม้ตัดดอกแกก็ทำตัวนี้ไว้เยอะมากนะ ส่ง ตลาดตัดทุกวันนะครับสมัยก่อนเอาละครับตัวนี้เป็นไม้แคระนะ หน้าวัวแคระตัวสุดท้าย ก็นำมาประชาสัมพันธ์บอกเล่าเก้าสิบกันว่า เอ่อน่ารักน่ารักสวยๆแบบนี้ครับ ส่งไปเป็นของขวัญปีใหม่นะเป็นของขวัญที่แลดูมีคุณค่านะครับสวยงามจริงๆดูต้นนิดเดียวนะครับออกดอกแล้วแล้วก็ไปตั้งบนโต๊ะทำงานก็ได้เหมือนกัน นะครับดูกอนี้ครับ กอนี้กอเดียวเอ่อมิตรชนอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว เอ่อซูมภาพเข้าไปใกล้ๆเฉยครับแต่ว่าเป็นไม้ พูดง่ายๆว่าเป็นไม้แคระนะครับ ดูครับดูเปรียบเทียบกับมือมิตรชนเห็นไหมต้นนิดเดียวนะครับ ก็ออกดอกแล้ว ก็ซื้อหาไปฝากกันช่วงปีใหม่นะครับ ก็ ใครไม่รู้จะเอาอะไรไปฝาก คนที่รักนะครับช่วงปีใหม่ก็ตัวนี้เลยครับแนะนำสวยๆนะครับ เอาไปตั้งบนโต๊ะทำงานนี่โอ้แลดูดี ก็สำหรับวันนี้ครับมิตรชลก็มีอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์ ก็ หากแฟนๆท่านใดนะครับ รับชมแล้วชอบอกชอบใจครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ มิสเตอร์ชลด้วยนะครับ แล้วก็ จะได้ไม่พลาดนะครับ สิ่งดีๆที่มิสเตอร์ชลนำ มา เสนอนะครับ ก็ ต้นไม้กล้วยไม้นะครับ ถูกบ้างแพงบ้างก็ตามแต่คุณภาพของไม้นะครับ บางท่านก็สอบถามมาว่า เอ๊ะทำไมวันนั้นเท่านั้น วันนี้เท่านี้ บางทีไม้มันมาจากคนละสวนนะครับ เกษตรกรเนี่ยเขาก็มีสิทธิตั้งราคานะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่มิสเตอร์ชลยังยืนยันนะครับว่า สินค้าที่ส่งไปต้นไม้ที่ส่งไปตรงปกครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ